คุณผู้ชมคะใครสายวิ่งหรือว่าชอบวิ่งออกกำลังกายเนี่ยห้ามพลาดค่ะ เพราะวันนี้เมย์จะพาคุณผู้ชมค่ะมาตรวจเช็คการวิ่งของตัวเองว่าท่าทางถูกต้องไหม มีจุดดีตรงไหนจุดด้อยตรงไหนต้องพัฒนาอย่างไรบ้าง โดยทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะทำอย่างไรใช้เครื่องอะไรมาตรวจเช็คในการวิ่งของเรานั้น วันนี้เรามีกูรูนะคะกับเทรนเนอร์อ้ำจาก Warrix Performance ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เทรนเนอร์อ้ำคะวันนี้เมย์จะทราบว่านวัตกรรมที่เรานำมาใช้ทดสอบท่าทางการวิ่งของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมอะไรเป็นเครื่องอะไรอะคะ
เอ่ออันนี้เนี่ยชื่อว่าเครื่อง Motion Matrix ครับเอ่อการทำงานของมันเนี่ยก็จะเป็นการเช็คท่าทางการเคลื่อนไหวที่ใช้ในการวิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเอ่อเทรนด์ในการวิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยนอกจากเราจะซ้อมระบบหายใจเอ่อซ้อมระบบกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ยในยุคนี้เราจะมีการพัฒนาท่าทางการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มีการประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยสำหรับใครที่วิ่งอยู่เนี่ยสามารถมาตรวจเช็คได้หมดเลยเอ่อข้อดีของการตรวจเช็คพวกเนี้ยครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งให้แบบว่าร่างกายเราเกิดความเสียหายได้น้อยที่สุด
ค่ะ อ๋อ อืมตรวจเช็คอะไรในการวิ่งของเราได้บ้างอะคะ
เอ่ออันนี้นะครับก็จะตรวจเช็คตั้งแต่เอ่อท่าทางการเคลื่อนไหวว่า
อืม
เราเนี่ยมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่ประหยัดพลังงานยังไงบ้างแล้วก็ตรวจเช็คว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยเอ่อมีประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวยังไงแล้วก็เช็คได้อีกว่าเอ่อสะโพกเราสองข้างหรือว่าอวัยวะอื่นๆของเราครับสองข้างเนี่ยออกแรงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราให้เทรนเนอร์อ้ำนะคะบอกดีกว่าว่าไอ้หน้าจอแสดงผลตรงเนี้ยแต่ละฟังก์ชันแต่ละเมนูเนี่ยมันคือการแสดงผลอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวให้เทรนเนอร์อ้ำแนะนำนิดนึงค่ะ
ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยวิ่งแล้วมี running economy เป็นยังไงบ้างนะครับก็คือใช้พลังงานไปกี่จูลในการเคลื่อนที่น้ำหนักตัวไปใน
ค่ะ
หนึ่ง เมตร เสร็จปุ๊บเขาก็จะแยกเกรดกันออกมาให้
อ๋อ
ครับ อันที่ สอง ก็คือ elastic exchange ครับคือเขาจะดูว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็คือสมมุติปกติแล้วเราวิ่งอะครับ เราออกแรงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ไปข้างหน้าทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ
อืม
ออกมาให้ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนนี้ครับก็จะเป็นการบอกว่าเราเป็นนักวิ่งสไตล์ไหน
อ
แบ่งเลยอืย่างเช่น
ม
power racer เป็นสายถีบแล้ว หนึ่งเก้าเนี่ยไปได้ไกล eco sprinter เนี่ยอยู่กลางๆ
ค่ะ
ประหยัดพลังงาน quick stepper เนี่ยใช้รอบขาเป็นหลักแต่ถีบไม่ไกล
ค่ะ ค่ะ
ส่วน สาม อันนี้ครับก็จะเป็น constant glider คือเวลาวิ่งแล้วมีการเด้งตัวขึ้นข้างบนเยอะ อย่าง easy strider คือพวกแบบว่าวิ่งแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ค่อยไปข้างหน้าเท่าไหร่
อืม ค่ะ
อาจจะถีบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ครับ long strider ก็คือมีการก้าวเท้าที่ยาวมากๆครับ ก็จะรู้หมดเลยครับว่าวิ่งออกมาเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
สไตล์เป็นยังไงประหยัดพลังงานไหม
ค่ะ อย่างแรกจะต้องเอ่อดูอะไรบ้างคะ
ก็เดี๋ยวต้องใส่ชื่อนะครับนามสกุล
อา
แล้วก็อีเมลครับ
ค่ะ
น้ำหนักส่วนสูง จากนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกความเร็วครับว่าปกติเนี่ยเราวิ่งความเร็วประมาณไหน
ค่ะ
ปกติผมจะแนะนำให้เป็นความเร็วที่เร็วกว่าเพสที่ใช้แข่ง เพื่อที่ถ้ามันเร็วมากๆเนี่ยอาการอะไรที่ซ่อนอยู่มันออกเยอะ
ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลคือใช้เวลา test แค่หนึ่งนาที
ใช่ครับแค่หนึ่งนาที
โอเคงั้นรู้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบท่าวิ่งของเมย์กันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ เริ่มจากเมย์ต้องอยู่ตำตำแหน่งตรงไหนบ้าง อยู่ตำแหน่งตรงไหนบ้าง
โอเคครับก็เดี๋ยวขึ้นไปวิ่งนะครับก็จะให้เท้าอะครับอยู่ตำแหน่งที่ mark เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเท้าเนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับไม่เลยไปข้างหน้ามากเกินไปแล้วก็ตอนที่วิ่งอะครับจะต้องเอ่อตำแหน่งเนี่ยจะต้องนิ่งจะต้องไม่ขึ้นลงขึ้นลง
ค่ะ อ่ะ อ่า
ครับ
งั้นเดี๋ยวมา เริ่มทดลองทดสอบกันดูนะคะ โอเค เมย์จะขึ้นมาบนลู่แล้ว
โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดความเร็วตามที่ตั้งไว้ให้นะครับหลังจากนั้นผมจะรอให้สายพานเนี่ยปั่นความเร็วไปถึงก่อนแล้วกดสตาร์ทที่นี่ให้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค วิ่งครบแล้วหนึ่งนาทีนะคะ ผ่านไปจะบอกว่าไวก็ไม่จริงค่ะ ก็คือก็แอบเหนื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลดีกว่าว่าท่าวิ่งของเมย์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เชิญเทรนเนอร์เลยค่ะ
ครับก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดู running economy ก่อนก็คือเราใช้พลังงานนะครับในการเคลื่อนที่น้ำหนักตัวกันไปเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อันนี้นะครับใช้ สามจุดศูนย์หก จูลในการเคลื่อนที่น้ำหนักตัวไปใน หนึ่ง เมตรเขาแบ่งเกรดมาให้อยู่ที่เกรด B ส่วนอันนี้ครับ Elastic Exchange ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อในการออกแรงอะครับอันนี้อยู่
ค่ะ
สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ใน average โอเคอยู่
อืม
ครับส่วนสไตล์การวิ่งนะครับเขาบอกหลักๆเลยจะเป็น constant glider คือตอนวิ่งอะครับกระโดดขึ้นไปเยอะ
เมย์จะต้องปรับอะไรยังไงบ้าง คร่าวๆอะค่ะ
มันมีวิธีแก้ทั้งสองแบบเลยคือ activate กล้ามเนื้อกับปรับด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวบางทีที่เราวิ่งแล้วเนี่ยเราเด้งขึ้นข้างบนเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อที่ใช้เคลื่อนที่จากหลังมาหน้าเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ต้องมาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ครับเขาจะบอกเลยว่าทำไมเขาถึงให้อยู่ที่เกรด B
ค่ะ
ครับอย่างแรกก็คืออันนี้ครับเขาบอกว่าตอนที่ลงเท้าเนี่ยลงเป็นตำแหน่งของส้นเท้า
อ่า
ครับเครื่อง Motion Matrix เนี่ยไม่ได้ว่าอะไรอยากจะลงส้นเท้าลงกลางเท้าหรือว่าลงปลายเท้าลงได้หมดเลย
ค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วแต่ถนัดอีกส่วนหนึ่งก็คือตำแหน่งของกระดูกเชิงกรานตำแหน่งของกระดูกเชิงกรานเนี่ยอันเนี้ย Motion Matrix ไม่ได้แนะนำแต่ในทางวิทย์กีฬาของเราเนี่ยมีข้อแนะนำคืออยากจะให้อยู่ในลักษณะของ neutral เป็นเพราะว่าถ้าตำแหน่งกระดูกเชิงกรานนะครับมันไม่อยู่ในลักษณะของ neutral เนี่ยมันอาจจะมีผลในเรื่องของอาการปวดหลังได้
โอ้เมย์ก็มีการวิ่งที่หลายสไตล์นะคะ ก็คือว่าแต่ละสไตล์ไม่ได้ดีเลย <laughs> ก็คือต้องปรับแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมชมแล้วอยากจะลองมา test ดูก็มาได้ใช่ไหมคะ
มาได้ครับ
เดี๋ยวให้เทรนเนอร์แนะนำนิดนึงแล้วกันค่ะ เผื่อว่าใครอยากจะมา
เอ่อสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถจองเข้ามาได้ที่ inbox page Warrix Performance ได้เลยนะครับ
เอาเป็นว่านะคะวันนี้เมย์ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์อ้ำจาก Warrix Performance มากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาแนะนำกับนวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้ค่ะ